สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้จะลงไส้เดือนใหม่หรือว่าปาด bedding อะคะ
ปาด bedding ด้วยแล้วเราจะคัดเลือกเอาตัวไส้เดือน ไปเพาะพันธุ์ต่อ เพราะไส้เดือนเยอะมาก นะครับ ตัวไส้เดือนเห็นไหม อยู่
อันนี้ต้องใช้ขี้วัวมาทำ bedding กี่กระสอบได้คะ
ดูตามพื้นที่แล้ว ต้องไม่ต่ำกว่า ห้ากระสอบ
กระสอบหนึ่งราคาเท่าไหร่อะคะ ขี้วัวค่ะ
กระสอบ ขี้วัวกระสอบหนึ่งก็ประมาณห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาทเลยจ้ะ
ขี้วัวนมนะครับขี้วัวนม
อืม ขี้วัวนมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไหนขอดูตัวไส้เดือนเยอะๆหน่อยอะค่ะ
ให้ดูในนี้เลยนะครับ
โอ้
จะมี
นี่ดูเลยค่ะ ท่านผู้ชม เยอะมาก
นะครับ
แล้วก็นี่พี่เขา
นี่ ที่เอาออกมาแล้วนะฮะ
ปาดไว้ใส่
นี่
กะละมังเนี่ยค่ะอ๋อ
นี่คือไส้เดือนหมดเลย
มันน่ารักนะคะ <laughs> เดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ๊ยน่ากลัว นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเห็นเป็นกองโตนะคะตอนนี้พี่ พี่เขาปาดตัวไส้เดือนปะแล้วก็ปาด bedding เอ้ยไม่ใช่นะคะปาด มูลปุ๋ยไส้เดือน
ปาดมูลปุ๋ยไส้เดือน
ค่ะแล้วตอนนี้ก็
เรา
กำลังคัดแยกตัวไส้เดือน
เรากำลังย้ายย้ายที่
อ๋อกำลังย้ายที่ใช่ไหมคะ อืมเนี่ยค่ะ
เราจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่ค่ะ
เปลี่ยนที่นอน bedding ใหม่
แล้วเลี้ยงแบบนี้ไม่กลัว น้องเดือนหนีอะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเรามีผ้ายางรอง
อืม
แล้วก็ ไส้เดือนเองก็จะอยู่กับธรรมชาติมากที่สุด